สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sport Talking Channel นะครับ การแข่งขันกรีฑายุวชนชิงแชมป์เอเชีย Asian Youth Athletics Championship สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ รัฐคูเวต ประเภทวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีรอบชิงชนะเลิศ ผลปรากฏว่า บิวภูริพลบุญสอน วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ทำเวลา สิบจุดสามสาม วินาที คว้าเหรียญทองมาครองได้เป็นผลสำเร็จ ส่วนวุฒิพงษ์ได้อันดับที่ หก ทำเวลา สิบจุดแปดหก วินาที และประเภท หนึ่งร้อย เมตรหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีรอบชิงชนะเลิศ ไอซ์ อธิชาเพชรกุล เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สอง ทำเวลา สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง วินาที คว้าเหรียญเงินมาครองได้เป็นผลสำเร็จ ส่วนผลงานวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ประเภทวิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรหญิง พัฒน์ นางสาวปิยพัฒน์พงษาปาน เข้าที่สองด้วยเวลา สี่ นาที ห้าสิบแปดจุดแปดสอง วินาที คว้าเหรียญเงินมาครอง โปรแกรมต่อไปของบิวภูริพลบุญสอน วันที่ สิบห้า ตุลาคม รอบคัดเลือก สองร้อย เมตรชาย เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีตามเวลาไทย และวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบชิงชนะเลิศ สองร้อย เมตรชาย เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา และวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นเดียวกัน รอบชิงชนะเลิศ ผลัดผสม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที อย่าลืมติดตามเชียร์ ตามให้กำลังใจกับนักกีฬากันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ